เปิดทีเถอะ อุ้ย
หูน่าจะคมอ่ะ
มีดหมอ
อ้าว
นี่ครับ
หายเลยไง
ถ่ายดิถ่ายเลย ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้ผมก็ มีของเล่นใหม่นะครับเป็นมีดพกเดินป่านะครับว่า มาดูข้างในว่ามันจะเป็นยังไงครับนี่สั่งมาจากร่ซาด้านะครับ นี่ครับเดี๋ยวแกะดูเลยครับ แกะดูเลยครับว่า จะใช้ได้ไหม ในราคา100 กว่าบาทนะครับ100 กว่าบาท มันจะพอเอาไปพกเดินป่าได้ไหมครับตัวนี้ เพิ่งมาถึงสดๆร้อนๆเลยนะครับนี่ การแพ็คก็ ถือว่าดีครับ การกระแทก แต่มีดมันไม่กระแทกหรอกมันจะเสียบทะลุคนอะคนส่งอะไร รู้สึกว่ามันบางไปหน่อยไม่ค่อยหนัก อุ้ยมาแล้วครับ ชั้นที่1เป็นชั้นที่2นะครับ ได้อยู่น้ำหนักได้อยู่นะครับหนักอยู่นะครับ เรามาดูกัน ว่า จะออกมาสวยงามเหมือนที่เราคิดไว้ไหม โอ้มีชั้นที่3อีกนะครับอู้เขาพกดีอุ้ย ดู ได้อยู่นะครับน้ำหนักได้อุ้ย แต่ ลุ้นครับลุ้น ชั้นที่3ชั้นสุดท้ายครับ อุ้ยสวยงามมากเนี่ย น้ำหนักได้อยู่นะครับ เปิดทีเถอะ อุ้ย
หูน่าจะคมอ่ะ
มีดหมอนี่ครับ
เฮ้ยเป็นมีดหมอเลยเหรอ
เหล็กไม่ใช่เหล็กแหนบ
ยี่ห้ออะไรไหนดูดิ
นี่ครับ
สอเสริมทรัพย์
ประสิทธิ์ นี่ครับมีเบอร์โทรด้วยนะครับ
อุ้ยมีดหมอครับ
แหนบ 100% นะครับนี่
ไหนแหนบ 100%
นี่แหนบ 100% ครับ
อุ้ย
ถ้าเชื่อไม่เชื่อก็ ต้องเอาไอ้นั้นมาเคาะดูแต่ถ้ามันดังปิ้งปิ้งอ่ะใช่เลย
ด้ามสวยด้วย
แต่น่าจะดังปิ้งปิ้งแหละเพราะว่า ไม่มีอะไร จับ
ไหนดูด้ามดิ
ด้ามไม้นะครับด้ามไม้เคลือบแบบเคลือบเป็นดำๆเงา
อ้าวทำไมมีรูด้วย
อาจจะรู้อะไรหรือเปล่า พอดีเลยเหรียญบาทนี่พอดีเลยเนี่ย
เหรียญ 10ยังได้เลย
มีด เล่มนี้ผมจะเอามาเหรียญบาทมาแปะท้ายนะครับว่าใช้เดินป่านะครับ นี่ความหนาครับความหนา ได้อยู่น้ำหนัก
หูหนา หูน่าจะคมไหม
ยังไม่ได้รับ
จับไว้นะ คูนี่ยังไม่ได้รับนะเนี่ย เนี่ยตรงเนี้ยคมนะเนี่ย
ก็บอกว่าไอ้คนที่พวกเขาซื้อก็บอกว่าถ้า
หูย
รับนิดหน่อยว่า
จึกเลยเนี่ยพี่ อุ้ยคมจริงเนี่ยแค่นี้ก็คมแล้ว
นี่ตัดไม้ดีแล้วเนี่ย
อ้าวทำไมแหนบมันบางแท้
ไม่บางอันนี้ถือว่าหนาแล้วนะเนี่ย
หนาไหม3 มิล
ได้อยู่ ถ้าหนาไปมัน จะตัดไม่เข้า
อ๋อหรือว่าเขาแต่งมาแล้วนะ
กระชับ เขาก็ไม่เขาเจียออกแล้ว ปาด
เออ
นี่ถ้าเกิดเราเดินป่านะครับเรา สับไม้ตัดไม้นะ ถนัดมือดีว่ะ ถนัดอยู่นะถ้าตัดต้นไม้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ แล้วคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมารีวิวการทำปลอกนะครับตัวนี้ไม่ได้แถมปลอกนะครับทำปลอกเสียบไว้ประมาณนี้ เสียบอย่างนี้นะครับ
เออ
คลิปนี้ก็เพิ่งสั่งมานะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับก็ฝากติดตามชมด้วยครับว่าผมจะทำปลอกได้สวยไหมหรือว่ายังไงหรือว่าขี้เหร่ก็ติดตามชมด้วยนะครับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับสวัสดีครับ